มะทั้งนั้นไอ้พวกที่เห็นขาวๆก็มึง คือที่มันไอ้หยังที่แตกต่างนะเพราะว่าไอ้ อิหยังก็เขาเอิ้น จับไปอันนี้ก็หมุนไป เพราะว่าอยู่ทั้งๆคือเขาบ่ทันได้บ่ มีผู้ใดไปเฮ็ดอิหยังเขาเขาเลยบ่สกปรกเนาะมันก็เลยเป็นหิมะที่ว่าบริสุทธิ์เนาะคือคนบริสุทธิ์เฮานี่ล่ะ แต่ว่าข้างล่างนี่คือมันถูกรถเกรดขึ้นไปเนาะ จากขี้ดินเนาะมันก็เป็นขี้ดินปน ทุกอย่าง มันก็เลยเบิ่งดำ เบิ่งที่เห็นอันเป็นใสๆอยู่นี่คือน้ำแข็งเด้นี่จ้า นี่ ย่างคันย่างว่าดีนี่ แต่ว่าก็มันก็บ่มื่นดอกว่าเพราะเขาเอาไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นก้อนกรวด เขาเอาก้อนกรวดมาโรยแหม เอาก้อนกรวดมาโรย ช่วงนี้ หน้าหนาวนี่ก็บ่มีหยังดอก แนมไปอะ บ่เห็นนะท้องไร่ท้องนา พื้น ทุกอย่างสิขาวไปเบิดเนาะบ่แม่นทางประเทศไทยเฮาสินะ เห็นขาวอย่างเดียวเพราะว่ามันสิปกคลุมไปด้วยหิมะเนาะหิมะหลายๆ แต่บ้านเฮาผมว่าทะเลก็ อยู่นี่ก็สิเอิ้นเป็นทะเลหิมะเลยล่ะเห็นเป็น ทั้งๆที่ มันอาจจะเป็นท้องไร่ท้องนาเนาะ แต่มันก็ ปกคลุมไปเบิด สิขึ้นดอนจักหน่อยแล้วค่ะเด้อเผื่อผู้ใดมีธุระบ่ต้องอยู่โดนก็ได้เด้อจ้า ถ้าเขาเห็นก็ดีใจแล้ว เพราะว่าสิขึ้นกดเอาไฮไลต์นะ บ่มีเวลาทำคลิปปกติคือหมู่เขา ขึ้นเทื่อเดียวก็กดเอาไฮไลต์กดเอาไฮไลต์เลย สวยๆค่ะอ๋อมันมองเห็นแต่ บ่ฮู้นะแม่นิว สำหรับตัวหนูมองจังซี่ อันนี้ก็คือ เขาเฮ็ดแบบ อิหยังก็กำแพงขึ้นกั้นสูงเนาะ หิน อันนี้หินแบบหนักของแท้ได้เลย เป็นก้อนๆต้องใช้เครื่อง ยก เครื่องเฮ็ดให้มันสวยเนาะ เที่ยวเข้าไปผู้เดียวย่างไปผู้เดียวก็จักสิเว้าอิหยัง หมดคำ พอได้ข่าวทางบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้า ว่าต่อเขียนคิ้วอยู่มือ ผู้บ่าวเฮา เสี่ยวแฟนมื้ออื่นมื้อฮือ แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นิว พุ้นน่ะ เห็นบ่ แนมไป มันก็สิเป็นขาวๆ เบิด อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งเนาะ อุ้ย เริ่มเห็นปลายนิ้วจ้อยๆ แล้ว หิ้ว หิ้ว หิ้วอะไร หิ้วอะไร <laughs> เนาะ อ้ายเสน่ห์ เบิ่งดู แนมไปขาวเบิดทางใดก็ได้ แต่ต้นไม้ก็เหลือแต่กลาง เป็นตามระเบียบ การย่างไปให้มันได้ 30 นาที กับย่างกลับ ย่างไปย่างมามันได้ชั่วโมงหนึ่งพอดี มองไปทางไหนก็ขาวโพลนไปหมด ใช่ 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 แม่นิว